วันที่สิบหก เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พระครูประทีปรัตนคุณก็จะบรรยาย ทบทวน การลอยกระทง การลอยกระทงนั้นก็ผ่านมาแล้ว เมื่อวาน ตอนเย็น ไม่ว่าจะที่ใดก็ ลอยกระทงกันทุกสถานที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เด็กเล็กคนหนุ่มคนสาว คนที่มีอายุหน่อยก็ไม่ค่อยสนใจในสิ่งนี้ ก็มีน้อยมาก การลอยกระทงนั้น เป็นสิ่ง สำคัญต่อเรา มากเช่นกัน เพราะว่าการลอยกระทงนั้นคือการสะเดาะเคราะห์ให้กับ ตนเอง เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องหาโอกาสหาเวลา สะเดาะเคราะห์ให้กับตนเอง แต่ทุกวันนี้การลอยกระทงของเราลอยเพื่อสนุกสนานส่วนใหญ่ จะไม่ให้ จะไม่เห็นความสำคัญ ในการลอยกระทง สำหรับทุกท่าน นี่แหละจึงไม่ค่อย มี ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุไปลอยกระทงกัน การลอยกระทงสำหรับพ่อครูนั้นก็ลอยเช่นกัน เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ลอย แต่ว่าการลอยนั้นต้องมีพิธีหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อจะลอยได้นั้นก็ ลำบาก การลอยกระทงนั้นก็ต้อง ถ้าเราจะลอยแก้เคราะห์กันจริงๆนั้น แก้เคราะห์แก้กรรมของเรา เราก็ต้อง มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างใส่ในกระทง กระทงต้องเป็นสีแดง เพราะว่าเคราะห์ กรรมของเรานั้น เป็นสีแดง สีแดงคือถึงสิ้นชีวิตกันเลย นี่แหละ เป็นราหูแดงก็ว่าได้ ราหูแดงนั้นก็ต้องใส่เครื่องแดงทั้งหมดทั้งหมด ใส่เครื่องแดงเราจะไปใส่สีอื่นๆก็ไม่ได้ใส่สีเขียวก็ไม่ได้สำหรับญาติโยม สีเขียวนั้นเป็นสีของพระอินทร์ การลอยกระทงนั้นคือ ลอยเพื่อสะเดาะเคราะห์ของเรา ไม่ใช่ว่า จะลอยกันธรรมดา สำหรับพ่อครูนั้นลอยแก้เคราะห์กัน ด้วยไม่ใช่ลอยธรรมดา ในกระทงก็ต้องหา สีแดงๆมาใส่กระดาษก็สีแดง ธงชัย ให้มีธงชัยด้วย ให้มีชัยชนะ ปักตรงกลางกระทง แล้วก็จุดธูปเก้าดอก บนรอบ กระทง แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้า กระดาษสายกระดาษทิชชู่ก็ได้ เช็ด ตามหน้า ใบหน้าความเศร้าโศกความเสียใจ สิ่งชั่วร้าย ไม่ให้มีความเศร้าโศกเสียใจ ให้มีการยิ้มแย้มแจ่มใส ให้มีจิตใจร่าเริงเบิกบานในหลังความโศกเศร้า ใบหน้าใบหน้าก็ให้ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่แหละจึงเอา กระดาษทิชชู่มาเช็ดหน้า แล้วก็พับใส่ในกระทงของเรา ข้าวนึ่งของเรานั้น สามสี่คำก็ได้จิ้มตั้งแต่กลางหัวลงไป จิ้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จุดหนึ่งก็ตรงกลางหัวจุดหนึ่งก็ตรงใบหน้า จุดหนึ่งก็คอจุดหนึ่งก็ บ่าไหล่ ให้ถึงหกครั้งแล้วก็ทิ้งลงใส่กระทง ทำเป็นสี่คำก็ได้ ทำเป็นคำเล็กๆกระทงเราจะไม่ล่ม ข้าวนึ่งของเราจิ้มเคาะเข็นสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายให้ออกจาก ออกไปกับข้าว ที่เราจิ้มนั่นเอง จิ้มตรงหน้าอก หน้าท้องของเรา ส่วนขาก็จิ้มได้เช่นกัน คำหนึ่งจิ้มตรงหนึ่ง อีกคำหนึ่งจิ้ม จิ้มให้ทั่วร่างกายของเรา นี่แหละใส่กระทง แล้วก็ ในกระทงนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างด้วย เราต้องตัดเล็บ เท้าของเรา ตัดเล็บมือของเราด้วย ทั้งสองข้างใส่กระทง ตัดแล้วก็ เอากระดาษทิชชู่มาห่อแล้วก็เอาลงใส่ในกระทง แล้วก็ เส้นผมของเราด้วย ขนคิ้วขนตา เส้นผม เราก็ต้องใส่ ใส่ในกระทง แล้วก็มี ในกระทงนั้นก็ต้องใส่หมากสี่คำบริสีมวล ขันห้าเทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่แต่ว่าดอกไม้นั้นก็ต้องเป็นสีแดงทั้งหมด เทียนก็เป็นเทียนแดง เราจะแก้ราหูแดง เราต้องทำเป็นแดงหมดแล้วก็มีหุ่น หุ่นดินเหนียวใส่ หุ่นดินเหนียวมาทำเป็นลูกคนตัวเล็กๆ ใส่เจ็ดคู่หรือสิบสี่ตัวใส่ ใส่ อ้อมกระทงกันเลยเอาหัวออกข้างนอก เอาเท้าเข้าข้างใน นี่นะ เราต้องใส่ในกระทง แล้วก็ มีหลายอย่าง ดอกไม้ก็ให้เป็นดอกสีแดงดอก หลายๆอย่าง เรามาใส่เป็นขันห้าเทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่ ก็ มีแค่นี้แหละสำหรับเทียนนั้นไม่ต้องจุดเพราะว่ากระทงเราจะไหม้ ถ้ากระทงไหม้แล้วเราจะ แก้เคราะห์ไม่ตกต้องไม่ต้องจุดเทียน จุดแต่ธูปก็พอ เงินเราก็ไม่ต้องใส่ เราใส่ ก่อนจะลอยนั้นก็ต้องให้พระผู้รักษาศีล กล่าวระบุชื่อนามสกุลให้ด้วยทุกคนที่ได้มา ลอยกระทง ในครั้งนี้ก็ขอให้ หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมทั้งหลายถ้ามีบาปกรรมอะไรที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ขอ ต่อฟ้าดินทั้งหลาย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนสวรรค์ ขออาราธนานิมนต์ท่านมาเป็นสักขีพยานให้แล้วก็ ครูบาอาจารย์อยู่ในมนุษย์โลกเราก็ดีสำหรับภายใน พระภูมิบางบทพระภูมิเจ้าที่ให้มาเป็นสักขีพยานให้ในการลอยกระทง เมื่อลอยไปแล้วก็ขอให้หลุดพ้นจาก กรรมทั้งหลาย ถ้ามีเคราะห์เข็ญอะไร หลายๆอย่าง ขอให้ เมื่อลอยไปแล้วขอให้พยากรรมปลดปล่อยให้ ได้มีหุ่นแลกเปลี่ยนให้เจ็ดคู่สิบสี่ตัวแลกเปลี่ยนกับพยากรรม ก่อนที่เราจะลอยก็ต้องมีขันธ์ห้าไปคารวะอยู่ฝั่ง น้ำอีกด้วย คารวะพระแม่ธรณี พระแม่คงคาหรือพระแม่นาทีนั่นเอง ผู้รักษาอยู่ในน้ำ ขอให้ขออโหสิกรรมให้ ก่อนเราจะลอยต้องคารวะก่อนขออนุญาตสถานที่ก่อน เมื่อกล่าวคารวะแล้วก็จุดเทียนจุดธูปขึ้นอยู่ในกระทง จุดธูปทั้งเก้าดอก จุดหมดแล้วก็ต้อง ยกอธิษฐาน อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ปรารถนาเราปรารถนาอะไรบ้างเราก็ต้องอธิษฐานเอา เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วก็ หันหน้าลง หาสระน้ำหรือ สถานที่ของเราที่จะปล่อย เอาหางธงนั้น ลงไป ทางสระน้ำหรือหันไปทิศตะวันออกก็ได้ หางธงใสของเรา แล้วก็ปล่อยปล่อยลงไป ปล่อยลงไปแล้วก็ นั่งประนมมืออยู่สักพัก เราต้องสังเกตกระทงของเราด้วย ถ้าอยู่ในสระน้ำ เราต้องไปอยู่ฝั่งทางทิศตะวันออก อยู่ฝั่งอยู่ทางทิศเหนือ แล้วอยู่ตรงกลาง เราต้องสังเกตกระทงของเราถ้ากระทงของเราลอยไปฝั่ง ทางทิศตะวันออกดวงของเราก็จะดีขึ้น ถ้าลอยมาฝั่งทิศ ทิศเหนือ ดวงของเราก็จะดีขึ้น ถ้าลอยลงกลางสระน้ำหรือ กลางหนองน้ำ ไม่ค่อยดีถ้ามันลอยลงทิศใต้ทิศตะวันตกนั้นไม่ค่อยดี ดวงของเรายัง ไม่ดีนี่เราต้องสังเกตในกระทงของเรา สำหรับทุกท่านการลอยนั้น ทุกท่านต้องลอย ไม่ว่าจะท่านใดต้องลอยกันได้ ไม่ว่าจะคน มีอายุ คนเฒ่าคนแก่ก็ลอยได้คนหนุ่มคนสาวเด็กเล็กก็ลอยได้ แต่ทุกวันนี้เราลอยเพื่อสนุกสนานกันแค่นั้น การลอยนั้น แต่ทุกวันนี้ บางที่ก็จุดพลุด้วย เราไม่ควรจุดสำหรับทุกท่าน เมื่อกล่าวภายในมาแล้วเราจะไปจุดพลุ ขับไล่ท่านนั้นท่านนั้นไม่ค่อยดี เราต้อง มีความสงบเสงี่ยม บูชาภายในนั้น เราจะไปจุดพลุให้ ดังกึกก้องนั้นไม่ได้ เท่ากับเรา เป็นผู้รบกับท่าน นี่แหละเรา บอกเหตุเหตุลางให้กับเราไม่ค่อยดี เราต้องทำด้วย ความสงบเสงี่ยมของเรา ให้มีสมาธิ แล้วก็กล่าว อ้อนวอนภายในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาช่วยเรา ขอให้พยากรรมนั้นเอาเคราะห์เอากรรมของเราไปให้หมด นี่แหละคือการลอยกระทงอันแท้จริงสำหรับทุกท่าน เมื่อลอยเสร็จแล้วเราก็มากราบสถานที่ของเราอยู่ที่หิ้งพระ อยู่โต๊ะหมู่บูชาพระถ้าเราลอยอยู่ในวัด ส่วนใหญ่ก็จะไปลอยอยู่ในที่สาธารณะ ลอยเพื่อสนุกสนานนั่นเอง การลอยกระทงนั้นคือการ ลอยแก้เคราะห์ของเรานั่นเอง ถ้าเราลอยให้ถูกต้องต้องอย่าขาด สำหรับพระสงฆ์ ให้พระผู้ปฏิบัติผู้บำเพ็ญเพียรเป็นคนกล่าวให้ เราต้องคารวะก่อนก่อนจะไปลอยต้องคารวะ ให้พระกล่าวระบุชื่อนามสกุล กล่าววิงวอนหรืออ้อนวอนต่อเบื้องบนสวรรค์ ขอให้ลดโทษลดกรรมให้ขอพยากรรมปลดปล่อย ถ้ามีบาปกรรมอะไรก็ขอให้ เราได้หมดกรรมไป ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้อายุยืนยาวด้วยขอให้มีโชคมีลาภ ทำกิจการ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำสิ่งใดลงไปก็ขอให้เห็นผลสำเร็จโชคลาภเงินทองก็ขอให้ไหลมาเทมา หลังจากลอยกระทงแล้วก็ขอให้ชีวิต การเป็นอยู่ดีขึ้นการเงินการงานการค้าการขายขอให้ดีขึ้น โชคลาภเงินทองก็ขอให้ไหลมาเทมา นี่แหละ เราต้องอธิษฐานต้องให้พระเป็นคนกล่าวให้ก่อนจะไปลอย กล่าวให้หมดแล้วก็แลกเปลี่ยนตัวกับพยากรรมด้วยมีหุ่นแลกเปลี่ยน แต่ละคนแต่ละคนนั้น ต้องให้พระเป็นคนกล่าวให้ เราจึงไปลอยได้สำหรับทุกท่านไม่ใช่ว่าจะลอยกันแบบสนุกสนุกสนานกันไปเลย ถ้าเราลอยกันมากง่ายก็ เราก็ไม่พ้นเคราะห์กรรม ถ้าเราลอยอยากจะให้พ้นจากเคราะห์กรรมของเราด้วยเราก็ต้อง มีพยานหลักฐาน ต้องไปทำพิธีอยู่ในวัดให้พระกล่าวให้ แล้วก็ต้องทำพิธี กล่าวระบุชื่อนามสกุล จึงแห่ กันไปลอย แห่แล้วก็ไปลอยอยู่ตรงสระก่อนจะลอยนั้นก็ต้อง ให้พระกล่าวให้พระลอยก่อน ลอยกระทง มีหลายพิธี แต่พระครูก็บอกชี้แนะให้ เป็นแนวทางสำหรับทุกท่าน นี่แหละ ในครั้งต่อๆไปเราก็จะได้ขาดสำหรับคนที่มีอายุ เราก็จะได้ขาด การลอยกระทงนั้นคือต่ออายุให้กับเรานั่นเอง ต่ออายุให้กับเรา ให้เราอายุมั่นขวัญยืน ให้อยู่ในมนุษย์โลกไปนานๆ นี่แหละจึงได้ ให้ทุกท่านได้ลอยกระทงกัน แต่ทุกวันนี้เราไม่ค่อยเห็นความสำคัญในสิ่งนี้เลย เพราะว่าเราเกิดมาเราไม่ ได้ศึกษา ในทางการลอยกระทง เราไม่ได้ศึกษาในสิ่งนี้เลย เราจึงไม่รู้จัก การลอยนั้นมีความหมายเช่นไร แต่สำหรับพระครูนั้น การลอยกระทงนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เราเกิดมาเราก็ต้องมีเคราะห์มีกรรมทุกคน ลอยเพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ต่ออายุของเราด้วย ลอยเพื่อให้มีโชคลาภ ให้ได้อยู่ในมนุษย์โลกไปนานๆ หรือเดินทางไปไหนมาไหน หรือไปกับรถกับเรือหรือ ขึ้นเครื่องบิน หรือไปไหนมาไหนก็ขอจะได้ประสบอุบัติเหตุนี่นะ การลอยกระทงนั้นเรา ต้องอธิษฐานอยู่ในกระทง ขอต่อฟ้าดิน ขอประทานพรให้ ลอยให้อยู่เย็นเป็นสุขสำหรับทุกท่าน นี่แหละ เราควรศึกษาเอาไว้ การลอยกระทงนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับคณะสงฆ์เราบางสถานที่ก็ยังไม่รู้จัก ในสิ่งนี้เลย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยลอยกัน จะให้แต่เด็กไปลอยกัน สำหรับคณะสงฆ์เราก็ต้องลอยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าไม่ลอย แต่พระครูก็ยังลอยเช่นกัน ต้องอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่จะลอย พาญาติโยมทั้งหลายไปลอย กัน แต่ก็ต้องทำกันทุกปี ไม่มาก ต้องทำกันทุกปีเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้กับเราทุกคน ทุกคน การลอยกระทงนั้นจึง เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา แต่ละท่าน นี่แหละปีหน้าฟ้าใหม่เราก็จะได้ขาด สำหรับปีนี้ท่านใด ไม่ได้ลอยก็ พระครูก็ เป็นห่วงต่อทุกท่านเช่นกัน เราต้องหาโอกาสลอยกันทุกท่าน ทุกวันนี้นี่แหละฟ้าดินเราไม่เหมือนเดิม และโลกของเราก็ไม่เหมือนเดิมด้วย การตายนั้นก็ เยอะจริงๆนี่แหละเราต้องหาพิธีหาวิธี ทำยังไงเราจึงจะอายุยืนยาวไปได้เราต้องหาวิธี คือแก้เคราะห์แก้กรรมของเรานั่นเอง สำหรับทุกท่าน ปีหน้าฟ้าใหม่เราก็อย่าได้ขาดการลอยกระทง การลอยกระทงนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้เราก็จะไม่ค่อยสนใจในสิ่งนี้ ส่วนใหญ่ก็คนที่มีอายุมาก จะไม่ค่อยให้ความสำคัญ สำหรับผู้ปฏิบัติผู้บำเพ็ญเพียร ที่ได้ล่วงรู้มาในทางปฏิบัตินั้น สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา เป็นสิ่งที่ดีอีกหนทางหนึ่ง สำหรับมนุษย์เรา ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เราจะได้ขาด การไปลอยกระทงนั้น ทุกท่านต้องใส่ชุดขาวด้วย จึงจะดีสำหรับทุกท่าน สำหรับผู้หญิงเราไปลอย ใส่กางเกงนั้น จะผิดต่อฟ้าดินมาก เป็นอันมาก สำหรับพระครูนั้นลอย ต้องให้ญาติโยมนั้นใส่ชุดขาวกันทั้งหมด ใส่ชุดสีอื่นไม่ได้ต้องใส่นุ่งขาวห่มขาว เพราะว่าอาศัยภายในช่วย เทวดาฟ้าดิน ท่านจะลงมาช่วย ถ้าเราใส่ชุดสีอื่น ใส่ชุดดำชุดลายชุดทุกสิ่งทุกอย่าง ในสิ่งนั้นเราไม่ใช่ลอยกระทงเพื่อแก้เคราะห์เราลอยกระทงเพื่อสนุกสนานกันเท่านั้น นี่แหละความปรารถนาของเราจึงไม่สมหวัง สำหรับทุกท่าน การลอยกระทง ของพ่อครูจึงได้ชี้แนะให้ทุกท่านได้เป็นแนวทาง สำหรับครั้งต่อๆไป ปีหน้าฟ้าใหม่แล้วก็ ให้ทุกท่านได้ติดตามในคลิปของพ่อครู ได้เอาไปศึกษาเรียนรู้ ให้ พาลูกพาหลานได้ทำกัน เราจะได้ขาดในสิ่งนี้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ต่ออายุให้กับเราด้วยอายุจะได้ยืนยาวต่อไป เราก็จะได้พ้นเคราะห์กรรมทุกสิ่งทุกอย่างด้วย นี่แหละการลอยกระทงจึงมี ผลสำหรับเราในสิ่งนี้ ด้วยไม่ใช่ว่าลอยเพื่อสนุกสนานกันแค่นั้น แต่ในปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเรา ก็ยังไม่มีใครรู้จักในสิ่งนี้เลย การลอยกระทงนั้นจึงไม่ให้ความสำคัญนั่นเอง สำหรับวันนี้พระครูก็ จะไม่ขอพูดมาก วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกท่าน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บเคาะเข็ญจะได้มาเบียดเบียนไปกับรถกับเรือหรือขึ้นเครื่องบินไปไหนมาไหน ก็ขอ ให้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวง ขอให้ทุกท่าน ดวงดีขึ้น ขอให้มีโชคมีลาภ ทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ทำธุรกิจใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้สร้างลูกปกขึ้น ขอให้ดวงดีขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไปไหนมาไหนก็ขอให้ พบแต่พบแต่สิ่งที่ดี สิ่งเลวร้ายทั้งหลายก็ขอให้หายไป พระครูก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือเบื้องบนสวรรค์ หรือสวรรค์ทุกๆชั้น หรือคุณครูบาอาจารย์อยู่ในมนุษย์โลกเรา ขอจงประทานพรให้ทุกท่านได้ประสบผลสำเร็จตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เป็นผู้ที่อายุยืนยาวด้วย อย่าเพิ่งสิ้นชีวิตง่ายให้ได้อยู่ในมนุษย์โลกไปนานๆ ขอให้เป็นคนที่มีบารมีสูงส่ง ขอให้เป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม ไปไหนมาไหนขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้หลุดพ้นจากภัยทั้งหลายไม่ เมื่อภัยทั้งหลายเกิดขึ้นก็ขอให้ผ่านพ้นไปทุกสิ่งทุกอย่าง ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาคุ้มครองไม่ว่าจะคณะสงฆ์และก็คุณโยมด้วยทุกท่านพระครูด้วย ขอได้ ขอจงประสบผลสำเร็จตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นึกสิ่งใดคิดสิ่งใดพูดสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นหรืออยากได้สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งเหล่านั้นขอภายในจงประทานพรให้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการเทอญ สาธุสาธุสาธุ